สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Ming Suneewen Channel วันนี้อยู่ กับหมิงนะคะ ตอนนี้เห็นทุกอย่างว่ามันจะรกใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าเออมันดูแบบรกรุงรัง วันนี้นะคะหมิงจะมาจัดกระเป๋าไปงานคอสคอสนัตสึครั้งที่สามนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าหมิงเอาอะไรไปบ้างนะคะ ไปดูกันเลย วันนี้หมิงเอาเป็นกระเป๋าลากนะคะ ใบกลางๆใบหนึ่งนะคะ เพราะว่าหมิงเปิดบูธด้วย เราจะมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเราจะเตรียมอะไรไปเปิดบูธบ้าง
โอเคค่ะ เริ่มจากการที่เราเคลียร์กระเป๋าก่อนนะคะ หมิงใช้เป็นกระเป๋าลากเพราะมันง่ายต่อการเดินทางนะคะ หลังจากนั้นนะคะหมิงก็จะลงเป็นภาพปูโต๊ะตามด้วยรูปนะคะ ที่เราจะไปขายนะคะนี่จะเป็นรูปโปสเตอร์ขนาด เอ สี่ จะลงไปก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็น contact ซึ่งหมิงเป็นแบบเขียนนะคะ contact การติดตามผลงานของเรา ต่อไปจะเป็นซองจดหมายนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่สำหรับคนซื้อของของเรานะคะ ก็จะมีหลายขนาดเลย แล้วอันนี้เอาไว้ใส่รูปโพลารอยด์นะคะ กับกิจกรรม Two Shot นั่นเอง หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นโน้ตนะคะ อันนี้เอาไปเผื่อนะ เผื่อได้จดนู่นจดนี่นะ อันนี้ก็คือโปสเตอร์โปสการ์ดของเรานะคะ ก็คือของที่เราจะขายนั่นเอง ในกล่องนี้ก็จะมีรูปของเราเต็มไปหมดเลยนะ อ่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นแท็บเล็ตนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมกาชานะคะหมิงก็จะให้หมุนจากแท็บเล็ตเลย อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งโทรศัพท์ทั่วไปนะคะ กล่องนี้จะเป็นกล่องอเนกประสงค์นะคะ ก็จะมีเหลาปากกาที่หนีบนะคะ แล้วก็ตัวเป็นป้ายราคานะคะ ที่เราเขียนเตรียมไว้ จากนั้นนะคะจะเป็นไวท์บอร์ด อันนี้กิจกรรม เอ็กซ์ โอ นะคะอ่ะหมิงเอาแท็บเล็ตไปชาร์จแบตก่อนนะคะ ลืมชาร์จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปพร้อมรูปโปสเตอร์ของเรา ก็คือตัวอย่างของเรานะ ใส่เข้าไปนะคะ จากนั้นก็เป็นกล้องโพลารอยด์ใส่เข้าไปเลย จากนั้นนะคะก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอะเอ่อแท่นอะคริลิกนะคะ เอาไว้แบบเป็นขาตั้งนั่นแหละ เราจะเอาขาตั้งไปเยอะหน่อยนะทุกคน เพราะว่าที่นั่นไม่มีอะไรนอกจากโต๊ะอันเดียว อันนี้เป็นไมค์ไร้สายนะคะ เอาไปแบบทำคอนเทนต์เพิ่มเติม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปริ้นนะคะ เผื่อปริ้นนู่นปริ้นนี่นะ จากนั้นก็เป็นขาตั้งอีกแล้ว ขาตั้งจะเยอะมากนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นชุดคอสนะคะ หมิงจะเอาชุดคอสเนี่ยยัดใส่เข้าไปด้วยนะคะ กันพวกนี้แหละมันไหล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่อยากเอาไปเอ่อรวมกับอีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมีเหตุผลบอกว่าทำไม ก็คืออ่ะยัดยัดยัดไปก่อน และที่สำคัญสุดท้ายเลยที่เรารู้สึกว่าคอสเพลเยอร์ที่จะตั้งบูธต้องมีนะคะ ก็คือตะแกรง ตะแกรงแบบนี้นะคะ จะช่วยในการเอ่อเพิ่มการมองเห็นให้กับลูกค้าของเรานะคะ ควรมีนะ อันนี้หมิงซื้อที่ไดโซราคาหกสิบบาท สองอัน อืม
อันนี้นะคะก็เป็นกระเป๋าหนึ่งใบที่จัดเสร็จไปแล้วนะคะ กระเป๋าใบนั้นนี่ก็คือเป็นกระเป๋าที่ใส่เกี่ยวกับชุดคอสเพลย์แล้วก็พวกอุปกรณ์ที่เราไปจัดบูธนะคะ ตั้งบูธแล้วก็หมิงจะมีอีกกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ ที่ใส่เครื่องสำอางแยกเลยเพราะว่าหมิงไม่อยากเอาเครื่องสำอางไปรวมกับของตั้งบูธนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งตรงแป้งแตกขึ้นมาแล้วก็เลอะเทอะกันหมดนะคะ ก็เลยจะแยกกันเลยนะคะ ก็หวังว่า พรุ่งนี้เช้าเราจะได้ตั้งบูธให้ทุกคนดูถ้าเราไม่รีบไม่เร่งเกินไปนะคะ ยังไงก็เดี๋ยววันนี้ไปนอนก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบตีสองแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีแรงตื่นไปทำงานนะคะพรุ่งนี้มีคิวแต่งหน้าหนึ่งคิว ก็จะพยายามถ่ายเท่าที่ถ่ายได้มานะคะ
เช้าวันใหม่เริ่มแล้วค่ะ เราเริ่มจากการเดินทางโดยแท็กซี่นะคะ เพราะว่าที่จัดงานกับบ้านเราไม่ไกลกันมากนะ นิดๆหน่อยๆก็เลยตัดสินใจนั่งแท็กซี่มาค่ะ ถึงงานแล้วนะคะ เราก็ไปลงทะเบียนรับบัตรนะคะ เข้างานซึ่งงานเนี้ยคนยังไม่เข้ามานะคะ แต่ว่าเราต้องรีบมาจัดบูธก่อน ก่อนที่งานจะเปิดนะ นี่ก็คือโต๊ะของเรานะคะ อยู่ตรงนี้เลย เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นโต๊ะขาวๆ ไม่มีอะไรเลย เป็นโต๊ะแค่นี้ อ่า จากนั้นนะคะหมิงก็จะเอาของออกมาทั้งหมดนะคะ ทุกคนเห็นอะไรไหมก็คือมีน้ำสิงขวดใหญ่อยู่ เขาไม่ได้จ่ายนะคะ แต่ก็คือ ที่เอาน้ำมาด้วยเพราะว่าอยากจะบอกว่างานคอสพวกนี้นะคะ ใครที่เปิดบูธเนี่ยแทบจะไม่ได้ลุกไปไหนเลยการพกน้ำติดมาด้วยมันก็จะดีนะ อ่ะหมิงก็เริ่มปูโต๊ะแล้วนะคะ ก็เริ่มประกอบร่างหลายๆส่วนนะ อย่างขาตั้งหมิงก็เอามาหนีบกับแท็บเล็ตไว้แล้วนะคะ นี่หมิงก็จะขนของออกจากกระเป๋าให้หมดเลย เอาออกให้หมดก่อนนะคะ เพราะเราจะได้เก็บกระเป๋าไว้ด้านล่างโต๊ะนี่ จากนั้นนะคะหมิงก็จะอ่าเริ่มจะจัดแจงนะคะ เอานู่นเอานี่มาวางนะคะ จริงๆการจัดบูธพวกนี้เนี่ยเราถ้าสมมุติว่าเราสังเกตนะ ไปสังเกตร้านของคนอื่นมานะคะ เราก็จะได้แนวทางการจัดบูธที่ไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละคนมีการจัดบูธที่ไม่เหมือนกันนะ นี่อย่างหมิงนะคะ ก็จะนี่เอาขาตั้งเขาเรียกขาตั้งก็ไม่เชิงตะแกรงอะสองอันมาติดกันนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็เอาไปตั้งไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่าเราจะมาตั้งทำไมนะ และนี่ก็คือสภาพบูธที่ตั้งเสร็จแล้วนะคะ จริงๆ circle หนึ่งเนี่ยมันเล็กมากนะทุกคนก็คือเท่าที่หมิงปูผ้าไปเลยนะคะ ก็คือครึ่งโต๊ะยาวตัวนี้นะ เราได้แค่นี้จริงๆหนึ่ง circle นะคะ circle นี้นะคะ ราคาประมาณสี่ร้อยบาทนะ ก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนรูปของเรานะคะ เราก็จะเอามาหนีบไว้ตะแกรงแบบนี้เวลาลูกค้าเดินไปเดินมา เอ่อคนอื่นเดินไปเดินมาก็จะเห็นผลงานของเรานะคะ กิจกรรมอีกก็จะมี two shot นะคะ แล้วก็จะมีเป็น photo set นะคะ แล้วก็โปสเตอร์ ช่องทางการติดตามนะคะ แล้วก็มีกาชา สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมเอ่อเป่ายิงฉุบกับ เอ็กซ์ โอ นะคะ สามร้อยฟรีหนึ่งครั้งนะ อ่ะ จากนั้นนะคะหมิงก็มาแต่งตัวค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวงานจะเปิดแล้วแต่หน้าตาเรายังไม่ได้แต่งเลยนะคะ เราก็จะรีบแต่งเท่าที่จะทำได้ค่ะทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเปิดบูธและบรรยากาศงานเดี๋ยวหมิงจะไปถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวแอบเอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าถ้าใครเปิดบูธเนี่ย ไม่ต้องคาดหวังกับการได้เดินเที่ยวในงานนะคะ เดินเที่ยวในงานน้อยมากนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
โอเคถอดแมสได้ไหมเอ่ย โอเคได้
มันดูไม่ได้พี่นิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นทอกวักแล้วหนึ่ง <laughs>